ในส่วนของ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ 2 ทีมนี้เคยเจอกันมาแล้ว 8 ครั้ง เปเชชนะ 2 เรอัลมาดริดชนะ 4 เสมอกันไป 2 ล่าสุดเจอกันใน UCL 2021 รอบ 16 ทีมสุดท้าย เปเชชนะในบ้านก่อน 1-0 ก่อนที่เรอัลมาดริดจะกลับมาชนะที่เบอร์นาบิว 3-1 นะครับลง 2 นัด มาดริดชนะไป 3-2 นะครับ เรอัลมาดริดนะครับยิงประตูขึ้นนำก่อนในทุกเกมของศึก FIFA CLUB WORLDCUP นะครับเรอัลมาดริดยิงประตูใน 15 เกมติดต่อกันนะครับเปเชลงเล่น 6 นัดหลังสุดแพ้แค่ 1 นัดเปเชเก็บคลีนชีทได้ 6 จาก 7 เกมหลังสุดเปเชมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ 2 ประตูต่อนัดส่วนเรอัลมาดริดมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ 2 ประตูต่อนัดเท่ากันนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเปเชก่อนเลยอุสมันเดเบเล่นะครับน่าจะได้ยืนตัวจริงนัดนี้นะครับกองหน้าและปีกวัย 28 ปีทีมชาติฝรั่งเศสหลังจากหายเจ็บนะครับก็ลงมาเป็นสำรองแค่ 20 นาทียิง 1 ประตูนัดที่แล้วนะครับผลงานฤดูกาลนี้นะครับ51 นัดทุกรายการยิงไป 34 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์เป็นคนที่ยิงประตูให้ทีมเยอะที่สุดในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ เรอัลมาดริดนะครับเป็นกอนซาโล กาเซียนะครับกองหน้าดาวรุ่งวัย 21 ปีนะครับยิง 4 ประตูจาก 5 เกมเทียบเท่าคริสเตียโน โรนัลโดเคยทำไว้ในรายการอินเตอร์คอนติเนนตัลคัพปี 2016 นะครับเป็นผู้เล่นยุโรปคนแรกที่ยิงได้ครบทุกรอบทั้งรอบแบ่งกลุ่ม 16 ทีมและ 8 ทีมด้วยนะถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆฟอร์มดีอยู่แล้วนัดนี้ได้ลงตัวจริงแน่นอนนะครับก็นะครับถือว่าเป็นตัวผู้เล่นที่โอ้โหเรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับใน ช่วงต้นฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ 11 ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปฝั่งเปเชก่อนนะครับนัดที่แล้วจะใช้ผู้เล่นแค่ 9 คนนะครับในช่วงท้ายเกมนะคือเกือบนะครับไม่รอดแต่ก็สามารถเอาชนะบาเยิร์นมาได้นะครับแล้วก็ทำให้นะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเข้ารอบมานะครับแต่ก็จะเสียวิลเลียมปาโชเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับตัวหลักถูกโทษแบนไปนะครับอาจจะต้องใช้เบราโดมายืนคู่กับมากินยอสส่วนตำแหน่งอื่นๆก็สมมุติดีนะครับโอสมันเดเบเล่น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงสักทีนะครับหลังจากเป็นตัวสำรองมาใน2นัดก่อนหน้าโดยจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งจารุจิดอนนารุมานะครับไม่แน่ใจว่าหายเสียขวัญหรือยังนะจากการที่ไปเข้าปะทะและทำเชลเมโมซาร่านะครับเกิดนะครับข้อเท้าพลิกนะฮะกองหลัง4คนแบ็คขวาฮารับอิคิฮาคิมี่นะครับเซนเตอร์ฮาร์มากินยอสกับลูคัสเบลาโดแบ็คซ้ายเป็นนูโนเมนเดส กองกลาง3คนนะครับเซตนี้เท่านั้นนะครับจอห์นเวสวิตินยาและฟาบินหลุยนะครับข้างหน้า3คนทางขวาเป็นอุสมันเดเบเล่กองหน้าตัวเป้าดิชูเรดูเอและทางซ้ายควิชาควาลัสเคเลียนะครับ ไปกันทางฝั่งเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยกุนซือซาบิรองโซนะครับก็มีปัญหาต้องตัดสินใจเช่นกันในตำแหน่งก่อนหน้านะครับสำหรับกอนซาโลกาเซียที่ฟอร์มกำลังฮอตนะครับหรือจะเป็นทางคริเอนเอ็มบัปเป้นะครับกอนซาโลกาเซียเนี่ยได้ลงตัวจริงก่อนหน้าเอ็มบัปเป้มาตลอดนะครับและนัดนี้นะครับ น่าจะได้ลงตัวจริงด้วยแล้วค่อย rotation นะครับเอาทาง เอ็มบัปเป้ลงในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับแฟนบอลเนี่ยอยากให้โอกาสเด็กคนนี้ลงเล่นนะครับแต่เอ็มบัปเป้ก็สำคัญนะครับแล้วก็นัดนี้นะครับจะไม่มีดินฮูเซนนะครับที่โดนโทษแบนนะครับ น่าจะนะครับใช้นะครับอาเซซิโอมายืนแทนนะครับ ส่วนแผนจะกลับมายึดแผนหลัง 4 นะครับเป็นหลักนะเพราะว่าเจอกับทางแซงยาแมงเนี่ยโอ้โหนี่น่ากลัวนะครับมีเกมรุกที่ดุดันมากๆนะครับจะมาใน 4 ระบบ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตู 1 ติโบกุตัวกองหลัง 4 คนแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนอันโตนิโอรูดิเกอร์กับราอูอาเซซิโอแบ็กซ้ายใช้ฟรานกาเซียกลาง 3 คนนะครับโอเลงชูอาเมนี่เป็นตัวรับมีเฟริโกวาเวเดและอาดากุแลช่วยกันในแดนกลางนะครับตัวรุก 1 คนนะครับหลังกองหน้าเป็นชูริงแฮมข้างหน้า 2 คนนะครับกอนโซกาเซียกับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับส่วนเอ็มบัปเป้ก็ลงมาเป็นสำรองที่หลังนะครับ ทัศนะนัดนี้นะครับแม้ว่าเปเชจะโชว์ฟอร์มดีเยี่ยมในนัดที่ชนะบาเยิร์นเฉพาะการเล่นแบบผู้เล่นเหลือน้อยกว่านะครับแต่เรอัลมาดริดเนี่ยมีขุมกำลังที่ลึกนะครับกว่าด้วยนะคือตัวสำรองเนี่ยลงมาเปลี่ยนเกมได้แน่นอนนะครับในขณะที่ทางเปเชเนี่ยมีขาดผู้เล่นตัวหลักไป 2 ตำแหน่งนะครับแต่ว่าเรอัลมาดริดก็ขาดกองหลังอย่างดีฮูเซนไปนะการใช้อาเซซิโอมีโอกาสพลาดได้เหมือนกันนะครับด้านนี้ขออนุญาตให้ผลนะครับเสมอกันในเวลาแน่นอนนะครับ2-2 และเรอัลมาดริดจะชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ3-2 นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ